แต่ผมคิดว่าประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของคนครับเรื่องของคนไปเลือกตั้ง คุณภาพของคนเรื่องของจิตสำนึกของคน ผมก็เห็นนะครับรณรงค์กัน ตั้งแต่เด็กในโรงเรียนตั้งแต่ในครอบครัวมานะ สุดท้ายก็เสร็จไอ้พวกซื้อเสียงทุกครั้งนะครับเสร็จไอ้พวกที่เอานโยบายมาหลอกล่ออย่างที่เพื่อนสมาชิกได้ อภิปรายไปแล้วนะครับว่าจะเพิ่มเงินให้เท่านั้นเท่านี้ ผมได้ยินทีไรผมเสียวกระเป๋าผมทุกทีนะครับว่าจะเพิ่มเป็นเจ็ดร้อย หกร้อย เพิ่มไป สามพัน เงินในกระเป๋าผมคงต้องไปอีกแน่นอนก็ คนที่ดีเข้าไปนั่งเนี่ยยากอยู่แล้ว มันยังมีไอ้ไอ้โม่งยังตามเข้าไปกำกับเข้าไปควบคุมคนพวกนี้อีกนะ ซึ่งผมจริงก็อยากจะถามท่านว่าใครนะที่เข้าไปทำให้วุฒิสภา ในช่วงนั้นเนี่ย มันหมดความเป็นอิสระตกเป็นเครื่องมือแต่ผมไม่ถามแล้วครับเพราะผมพอจะนึกออกว่าใครนะครับ ก็เรียนว่ามีศัตรูทั้งภายในและภายนอก เพราะงั้นต้องขอบคุณนะฮะท่านอนุกรรมาธิการที่ได้ศึกษาเรื่องนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับถ้าเรา มีการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม นะครับได้คนเราก็จะได้คนที่เข้าไปนั่ง ทำหน้าที่แทนพวกเราในสภาที่เป็นคนดี ไม่ต้องซื้อเสียง เข้ามานะครับไม่ต้องไปถอนทุนที่หลังนะครับ สภาพของเราเป็นอย่างนี้มานานแล้วนะครับท่านก็จะเห็นได้ว่า คุณภาพของการเลือกตั้ง ที่ได้มานั้นก็จะ ปรากฏคุณภาพของผู้ที่รับการเลือกตั้งอย่างที่เราเห็นกันอยู่นะครับว่าเขามีความตั้งใจ ในการปฏิบัติหน้าที่มากน้อยแค่ไหน มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความรู้ความสามารถแค่ไหนนะครับเราก็เห็นอย่างนี้มาตลอดนะครับ ว่า คุณภาพตรงนั้นมากน้อยแค่ไหนนะฮะถ้าเราสามารถเลือกคนที่ดีกระบวนการเป็นไปโดยบริสุทธิ์ยุติธรรม เราก็จะได้ผู้บริหารซึ่งจะเข้าไปควบคุม กลไกสูงสุดของการบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองต่อไป แต่เป็นที่น่าเสียใจนะครับว่าเรา ฝันอย่างนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ผมลบปีนี้แล้วนะครับก็เก้าสิบปี ผมคิดว่าเรายังอยู่ในความฝันนั้นยังไม่ตื่นจากฝันนั้น แค่ครึ่งหลับครึ่งตื่นก็ ยังหวังได้ยากคุณภาพของเราจึงเป็นอย่างที่อย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นคำตอบที่ดีนะครับผมคิดว่าประเด็นหลักที่ท่านนำเสนอมามีหลายเรื่องนะครับ เท่าที่นั่งรับฟังท่านวงสยามชี้แจงเมื่อสักครู่ก็มีอยู่หลายเรื่องแต่ผมคิดว่า ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ คนครับเรื่องของคนไปเลือกตั้ง แต่สำคัญที่สุดก็ยากที่สุดอีกนะครับ <coughs> อย่างที่ผมเรียนแล้วว่า เราไม่ใช่เราไม่ทำนะครับ การให้การศึกษาการให้ความรู้การสร้าง จิตสำนึกต่างๆทำมาตั้งแต่ เก้าสิบปีที่แล้วนะครับ มาถึงปีนี้ ก็ยังไม่ได้ผลอยู่ก็แสดงว่ามันยาก แต่ว่ายากเพราะว่ามันเป็นเรื่องหลักก็จำเป็นต้องทำนะครับส่วนเรื่องอื่นๆนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าเป็นแค่ส่วนประกอบเท่านั้นนะครับมีความสำคัญครับ เรื่องของกติกา เรื่องระบบเลือกตั้งเรื่องวิธีการเลือกตั้ง เรื่องข้อห้ามข้อบังคับต่างๆที่จะทำให้ได้การเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมนั่นก็เป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ผมคิดว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดเป็นเรื่องหลักก็คือเรื่องของ คุณภาพของคนเรื่องของจิตสำนึกของคน ถ้าเราทำตรงนี้ได้ ตรงอื่นผมคิดว่ามีปัญหาน้อยนะครับแต่อย่างที่เรียนแล้วว่าเป็นเรื่องที่ที่ยากมากก็อยากจะฝาก สั้นๆนะครับฝากไปถึงท่านนะครับว่า ลองศึกษาดูนะครับลองทำ อะไรที่จริงจังสักครั้งดูนะครับว่า ทำไมเราถึงยังทำตรงนี้ไม่ได้ ความล้มเหลวอุปสรรคปัญหานั้นเกิดขึ้นอย่างไร ผมก็เห็นนะครับรณรงค์กัน ตั้งแต่เด็ก ในโรงเรียนตั้งแต่ในครอบครัวมานะ สุดท้ายก็เสร็จไอ้พวกซื้อเสียง ทุกครั้งนะครับเสร็จไอ้พวกที่เอานโยบายมาหลอกล่ออย่างที่เพื่อนสมาชิกได้ อภิปรายไปแล้วนะครับว่าจะเพิ่มเงินให้เท่านั้นเท่านี้ ผมได้ยินทีไรผมเสียวกระเป๋าผมทุกทีนะครับว่าจะเพิ่มเป็นเจ็ดร้อย หกร้อย เพิ่มไป สามพัน เงินในกระเป๋าผมคงต้องไปอีกแน่นอนก็ ก็คิดว่าสำคัญก็อยากจะฝากท่านนะครับว่าศึกษาให้แท้จริงนะครับว่าอุปสรรคปัญหาอยู่ตรงไหนทำไมถึงไม่สำเร็จ ถ้าจะทำให้สำเร็จต้องทำยังไงบ้าง ผมคิดว่าถ้าแก้ปมตรงนี้ได้เนี่ยตรงอื่นเป็นเรื่องที่ ที่ น่าจะเป็นเรื่อง ลองลงไปนะครับแล้วก็จะนำไปสู่ความสำเร็จได้ทำให้เราได้ประชาธิปไตยที่ ไม่มีศัตรูภายในนะครับศัตรูภายนอกก็คงจะทำอะไรไม่ได้นะครับก็จะบ้านเมืองก็จะได้เจริญก้าวหน้านะครับก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ